ฝึกอ่านสะกดคำสามสระ อำ ไอ ไอ หน้า 13 ตะปู ตออะตะ ปออูปู ตะปู ตำมือ ตออำตำ มออือมือ ตำมือ อีกา ออีอี กออากา อีกา สี สออีสี มาไว มออามา วอไอไว มาไว ไปดู ปอไอไป ดออูดู ไปดู ใบชาดี บอไอใบ ชออาชา ดออีดี ใบชาดี มีกำไร มออีมี กออำกำ รอไอไร มีกำไร คำนำ คออำคำ นออำนำ คำนำ จำดี จออำจำ ดออีดี จำดี ดีใจ ดออีดี จอไอใจ ดีใจ ไฟมา ฟอไอไฟ มออามา ไฟมา ไถนา ถอไอไถ นออานา ไถนา พาไป พออาพา ปอไอไป พาไป เวลาใด วอเอเว ลออาลา ดอไอได เวลาใด จะไปนา จออะจะ ปอไอไป นออานา จะไปนา ในนา นอไอใน นออานา ในนา มีปูนา มออีมี ปออูปู นออานา มีปูนา กำไล กออำกำ ลอไอไล กำไล ใบโพธิ์ บอไอใบ พอโอโพ ใบโพธิ์